Broken always to become a falling far away. So looking for the wicked taste. Have you ever seen the dirty soul? Broken always to become.
ก็สวัสดีนะครับผมวันนี้มาอยู่กับ iSEEN Channel อีกเช่นเคยนะครับ สำหรับวันนี้ครับผมเราก็ไปอยู่กับสินค้านะครับผมจากทาง Bandai นะฮะนี่ High Grade หนึ่งต่อหนึ่งร้อยสี่สิบสี่นะครับผม RX เจ็ดสิบแปด สอง Gundam นั่นเองนะครับ ซึ่งเจ้าเวอร์ชันนี้ครับผมจะเป็นเวอร์ชัน Beyond Global นะครับผม นี่ ก็จะเป็นเวอร์ชันที่ออกมาฉลองครบรอบ สี่สิบ ปีนะครับผมของซีรีส์ Gundam นั่นเองนะครับ ซึ่งในส่วนของตัวกล่องนะครับผมก็คือมีดีไซน์อ่าค่อนข้างล้ำทีเดียวนะครับผมแลดูแปลกตาทีเดียวนะฮะ นี่ครับผมอันนี้ก็จะเป็นล็อตของทาง Dream Toy นะครับผม จริงๆแล้วตัวนี้ก็คือ pre-order ไว้กับทางร้าน วี ซี เอ นานเหมือนกันนะครับผมกว่าจะเข้ามานะฮะ โอเคเดี๋ยวมาแกะกันดูข้างในกันดีกว่านะครับ ซึ่งขึ้นชื่อว่า High Grade แล้วก็น่าจะเป็นอ่ามิตรต่ออ่าผู้ต่อมือใหม่นะครับผมไม่น่าจะยากเท่าไหร่นะฮะตัวนี้ โอเค นี่ครับผมกล่องสวยงามทีเดียวนะฮะเดี๋ยวดูข้างในกันดีกว่า นี่นะครับผม อันนี้จะเป็นแผงชิ้นส่วนนะครับผมพร้อมกับสติกเกอร์นะครับผมซึ่งให้มาอ่าแค่ดวงตานะครับผม นี่ ก็รู้สึกว่าจะมีการแยกสีมาให้ค่อนข้างดีเหมือนกันนะฮะ นี่โดย รู้สึกว่าในส่วนของพลาสติกครับผมก็คือจะไม่เป็นขาวสนิทนะครับผมก็คือจะเป็นขาวอมเทานิดๆนะครับผมตามสีของเจ้า RX เจ็ดสิบแปด ตัวนี้นะครับผม นี่นะฮะ ชิ้นส่วนก็ดูไม่เยอะเท่าไหร่นะครับผมนี่ ต่อไปนี้ก็จะเป็นในส่วนของตัวเอฟเฟกต์ดาบนะครับผมก็มีให้มาเช่นเดิมนะฮะ โอเคอันนี้ก็จะเป็นในส่วนของตัวคู่มือนะครับผมในการประกอบนะครับผมนี่ artwork ก็สวยงามทีเดียวนะครับ RX เจ็ดสิบแปด สอง Gundam นะฮะ นี่นะครับผม โอเค คู่มือก็ไม่มีอะไรมากนะครับผม อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของตัวประวัตินะครับผม ของ RX เจ็ดสิบแปด สอง นะครับ นี่แล้วก็คือประวัติ ไทม์ไลน์นะครับผมของการออกของเล่นนะครับผม นี่นะฮะ ซึ่งไม่รู้ว่าต่อไป next anniversary ก็จะเป็นตัวอะไรเดี๋ยวมาดูกันทีนะครับผม โอเค มาดูส่วนของชิ้นส่วนนะครับผม อันนี้จะเป็นในส่วนของแผง A นะครับผมก็จะมีในส่วนของสีที่แยกสีมาให้นะครับผมนี่นะฮะ ต่อไปนี้จะเป็นแผง บี หนึ่ง นะครับผมนี่ ชิ้นส่วนก็จะขาวๆนวลๆอมเทานิดหน่อยนะฮะ ต่อไปนี้จะเป็นแผง บี สอง นะครับผม คล้ายๆกับ บี หนึ่ง เหมือนกันนะฮะ ต่อไปอันนี้จะเป็นในส่วนของแผง ซี หนึ่ง นะครับผม ตัวนี้จะเป็นในส่วนของ part ปืนนะฮะ แล้วก็ไปส่วนของ part มือนะครับผม ต่อไปอันนี้แผง ดี หนึ่ง นะครับผม นี่ ก็จะคือให้มาเป็นแผงเบิ้ลนะครับผม ตัวนี้ก็น่าจะเป็นในส่วนของตัว อ่าเกราะนะครับผมของแขนแล้วก็ขานะครับ ต่อไปนี้จะเป็นอ่าแผง อี หนึ่ง นะครับผม นี่เป็นชิ้นส่วนสีแดงหมดเลยนะครับ ต่อไปอันนี้จะเป็นแผงอ่า เอฟ สอง นะครับผม นี่เอาลืมไปอันนี้ต้องแผง เอฟ หนึ่ง ก่อนนะครับผม นี่ แผง เอฟ หนึ่ง ก็จะใหญ่กว่าเล็กน้อยนะครับผม นี่พร้อมกับชิ้นส่วนที่เยอะกว่าด้วยนะฮะ อันนี้ เอฟ สอง นะครับ อันนี้จะเป็นในส่วนของตัวสติกเกอร์นะครับผมที่ให้มาก็เป็นสติกเกอร์แบบฟอยล์นะครับผม นี่นะฮะ แล้วนี่จะเป็นในส่วนของแผง Effect Beam Saber นะครับผม นี่ ก็เท่าที่ดูก็ชิ้นส่วนก็ไม่เยอะเท่าไหร่นะครับผม เดี๋ยว อ่ะเรามาลองดูตอนประกอบดีกว่านะครับผมว่าจะอ่ะแตกต่างกับ high grade ทั่วไปมากน้อยแค่ไหนนะครับผม โอเคครับผม เดี๋ยว อ่ะเราไปดูกันนะครับผมหลังจากประกอบนะฮะ ก็ประกอบเสร็จเรียบร้อยแล้วครับผมสำหรับอ่าเจ้า High Grade RX เจ็ดสิบแปด สอง Gundam Beyond Global Version นะครับผมนี่ ลักษณะนะครับผมหลังจากตัดเส้นแล้วก็คืออ่ารายละเอียดก็คือค่อนข้างใช้ได้ทีเดียวนะครับผมสำหรับ High Grade นะครับ นี่ ซึ่งก็ยอมรับนะครับผมว่าในส่วนของงานประกอบตัวนี้นะผมก็คือทำได้ค่อนข้างดีและแข็งแรงทีเดียวนะฮะ นี่นะครับผม ตัวนี้ก็ตัดเส้นกันสนุกเหมือนกันนะครับผมมีส่วนให้ตัดเส้นกันพอสมควรนะฮะ ในส่วนของหัวก็คือสามารถขยับขึ้นลงได้นะครับผมเพราะตรงคอตรงนี้ก็คือมีส่วนของแกนยื่นออกมาค่อนข้างเยอะหน่อยนะครับผม นี่ แล้วก็คือสามารถก้มเงยได้ปกตินะครับ นี่นะฮะ ต่อไปเป็นในส่วนของ part แขนนะครับผมตรงนี้ในส่วนของตัวหัวไหล่นะครับผมก็คือสามารถเปิดออกมาแบบนี้ได้นะครับผม ซึ่งช่วยเพิ่มในส่วนของจุดขยับตรงแขนเนี่ยค่อนข้างอ่าเยอะพอสมควรเลยนะฮะ นี่ ในการจัดท่าที่ว่าเอาแขนมาข้างหน้าคือสามารถอ่างอในส่วนของตรงหัวไหล่เข้ามาด้านหน้าได้นะครับผม และส่วนของตัว part แขนนะครับผมนี่นะฮะ หมุนได้อย่างอิสระเหมือนกันนะครับผมนี่ ตรงนี้ก็จะเป็นในส่วนของตัวข้อต่อนะครับผมนี่หมุนได้รอบนะฮะ นี่แล้วตรงข้อพับนะครับผมตรงข้อศอกนะฮะ นี่ หลายจังหวะทีเดียวนะครับผม ในส่วนของตัวอ่าข้อมือด้วยนะครับผมนี่นะฮะ นี่ครับข้อมือก็จะมีลูกเล่นนะครับผมนี่สามารถยืดออกมาได้เล็กน้อยนะครับผมนี่เพราะตรงนี้จะเป็นอ่าในส่วนของตัวจอยยึดไว้อยู่นะฮะ นี่นะครับผม นี่ก็คือสามารถจัดท่าแบบละเอียดได้ค่อนข้างเยอะพอสมควรเลยนะครับผม นี่นะฮะ ก็จะประมาณนี้นะครับผมสำหรับ part มือนะครับ ต่อไปในส่วนของตัวอ่าลำตัวของเจ้า RX เจ็ดสิบแปด สอง นะครับผมนี่ ตรงนี้นะครับผมก็จะมีในส่วนของการอ่าก้มเงยนะครับผมก็คือตรงนี้ก็คือจะเป็นในส่วนของแกนที่ยึดไว้นะครับผมนี่ด้านหลังนะฮะ นี่ ก็คือสามารถอ่าก็คือในส่วนของตัวเวอร์ชัน Beyond Global Version เนี่ยครับผมก็คือทำรายละเอียดตรงนี้มาได้ค่อนข้างดีนะครับผมในส่วนของการขยับนะครับผมนี่ บิดซ้ายบิดขวาก้มเงยได้แล้วก็คือปรับเอียงซ้ายเอียงขวาได้นะครับผม ต่อไปนี้ในส่วนของตัวอ่ากรอบตรงช่วงเอวนะครับผมนี่ตรงนี้ก็จะเป็นช่องไว้เสียบในส่วนของตัว Action Base นะครับ อันนี้เกาะด้านข้างนะครับผม เปิดออกมาแล้วคือในส่วนของตัวขาคือสามารถขยับได้อ่าค่อนข้างเยอะขึ้นนะครับผมนี่ นี่นะครับผม ในส่วนตัว part ขานะครับผมก็คือตรงนี้สามารถอ่ายืดลงมาได้นะครับผมเพื่อเพิ่มในส่วนของจุดขยับตรงช่วงต้นขานะครับ นี่ นี่นะครับผม ขยับเข้าออกได้ปกตินะครับผมนี่แล้วก็ค่อนข้างแข็งแรงทีเดียวเลยนะฮะสำหรับอ่าในส่วนของตัวข้อต่อตรงนี้นะฮะ นี่นะครับผม ถือว่าทำมาได้ค่อนข้างแข็งแรงทีเดียวนะครับผมสำหรับในส่วนของตัวข้อต่อของเจ้า RX เจ็ดสิบแปด สอง Beyond Global ตัวนี้นะฮะ นี่ดัดท่าทางได้หลากหลายทีเดียวนะครับผม นี่นะฮะชี้ขาวมาได้หนึ่งร้อยแปดสิบองศาเลยนะครับผม โอเค แล้วก็เดี๋ยวก็พับเก็บกลับนะครับผมแบบเดิมนะฮะนี่ นี่นะครับผมหมุนได้รอบนะฮะตรงช่วงต้นขานะครับผม โอเค เดี๋ยวเรามาดูจุดขยับเพิ่มเติมตรงช่วงอ่าเข่าและขานะครับผมนี่นะฮะ ในส่วนของบานพับนี่นะครับผมทำมาได้แบบค่อนข้างแบบแบบบิดค่อนข้างได้จัดเลยนะครับผมนี่นะฮะ อืม ตัวนี้ถือว่าอาจมีจุดเด่นในเรื่องของตัวจุดขยับจริงๆนะครับผมนี่นะฮะ และการจัดท่าทางนี่คือทำให้ดูแล้วลื่นไหลขึ้นนะครับผมในส่วนของตัวข้อต่อนี่ก็คืออ่าค่อนข้างทำได้แนบเนียนดีนะฮะ นี่นะครับผม ตรงช่วงปลายเท้านะครับผม จุดขยับเล็กๆน้อยๆก็สามารถทำได้นะฮะ นี่ นี่นะครับผม สามารถจัดท่ายืนได้ตามปกตินะครับผมนี่ต่อไปในส่วนของตัวอาวุธนะครับผมตัวนี้ก็คือจะเป็นอ่า beam rifle นะครับผมตัวนี้ก็จะมีในส่วนของตัวศูนย์ช่วยเล็งอยู่ด้วยนะฮะ ซึ่งตัวนี้ก็จะมีในส่วนของตัว part มือนะครับผมที่เอาไว้จับอาวุธมาให้แบบนี้นะครับผมนี่ ก็ตรงนี้ก็คือจะมีการปรับปรุงเล็กน้อยนะครับผมก็คือในส่วนของตัว part มือเนี่ยเวลากำเนี่ยก็คือจะมีนิ้วนะครับผมสอดเข้าไปในช่วงไกปืนด้วยนะฮะ แบบนี้นะครับผม ทำให้เวลาถือเนี่ยก็คืออ่าค่อนข้างจะมั่นคงขึ้นนะครับผมเพราะว่ามีนิ้วสอดอยู่ตรงช่วงไกปืนนะครับ นี่นะฮะ นี่นะครับผมนิ้วจะประมาณนี้นะครับผมสอดเข้าไปในไกปืนก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยประกบในส่วนของตัวอ่าเกราะตรงฝ่ามือเข้าไปนะครับ นี่นะครับผม อันนี้ก็จะได้มือในส่วนของตัวถือที่ถืออาวุธมาแบบนี้นะครับผมนี่ รายละเอียดก็ทำมาพอใช้ได้ทีเดียวนะครับผมสำหรับอาวุธนะครับ ต่อไปในส่วนของตัว part โล่นะครับผมของเจ้า RX เจ็ดสิบแปด สอง Beyond Global ตัวนี้นะครับผมนี่ ก็จะมีในส่วนของตัว part ที่เอาไว้ล็อกกับอ่าแขนนะครับผมมาให้อยู่ด้วยเช่นกันนะครับผม นี่นะฮะ วิธีติดตั้งก็ไม่ยากเท่าไหร่นะครับผมตัวนี้คือจะเป็นในส่วนของตัวแกนนะครับผมที่เอาไว้ยึดติดกับตรงแขนนะฮะตัวนี้ก็คือจะเป็นตัวบล็อกสี่เหลี่ยมอยู่ ซึ่งบล็อกสี่เหลี่ยมเนี่ยตัวนี้ก็คือเดี๋ยวจะมาติดในส่วนของตัวอ่าช่วงปลายแขนตรงนี้นะครับผมนี่ ดันลงมานิดนึงนะครับผมแล้วก็คือเอาตัว part เนี่ยเป็นบล็อกประกบเข้าไปเลยนะฮะ นี่ โอเคก็สามารถถือโล่ได้ค่อนข้างแน่นหนาทีเดียวนะครับผมไม่น่าจะหลุดง่ายๆนะฮะ แล้วก็ใส่ part ในส่วนของตัวที่มือจับโล่นะครับผมเข้าไปแบบนี้ก็ได้นะครับผมนี่ จริงๆอ้อมข้างหน้าอ้อมข้างหลังก็ได้ครับผม นี่นะฮะจะประมาณนี้นะครับผมสำหรับแขนของเจ้า RX เจ็ดสิบแปด สอง Gundam นะครับผม นี่นะครับผมส่วนเวลาจะเปลี่ยนมือก็ผมก็เช่นเดิมนะครับผมถอดในส่วนของตัว part มือออกมานะครับผมแล้วก็ใส่ part ใหม่กลับเข้าไปได้เลยนะฮะ อ่าอันนี้ก็จะเป็นมือแบบนะครับผมเป็นมือแบบแบนะครับผมที่แถมมาให้นะครับ นี่นะครับผม นี่ถืออาวุธนะครับผม บวกกับตัวในส่วนของตัวจุดขยับที่เยอะแยะนะครับผมก็คืออ่าน่าจะช่วยในเรื่องของส่วนของการโพสท่าต่างๆนะครับผมได้อ่าค่อนข้างง่ายขึ้นนะครับผมนี่ ก็จะประมาณนี้นะครับผมสำหรับอ่าเจ้า RX เจ็ดสิบแปด สอง Gundam Beyond Global ตัวนี้นะฮะ ถือว่า Bandai ทำออกมาค่อนข้างน่าสนใจทีเดียวนะครับผมสำหรับอ่าเวอร์ชันนี้นะครับผม ก็สำหรับอ่าเจ้า RX เจ็ดสิบแปด สอง Gundam Beyond Global ตัวนี้ครับผมก็ถือว่าอ่าเป็น Gunpla ที่ทาง Bandai เนี่ยทำมารายละเอียดเนี่ยค่อนข้างดีเลยทีเดียวนะครับผมทั้งในส่วนของการประกอบเนี่ยก็คืออ่าประกอบไม่ยากนะครับผมก็คือค่อนข้างจะเป็นมิตรกับอ่ามือใหม่นะครับผมแล้วก็คือในส่วนของตัวรายละเอียดที่ให้มาก็ถือว่าอ่าค่อนข้างสวยงามเลยทีเดียวนะครับสำหรับอ่าใน scale high grade นะครับผม ซึ่งอ่าผมขอให้คะแนนเจ้า RX เจ็ดสิบแปด สอง ตัวนี้อยู่ที่ แปดจุดห้า เต็มสิบนะครับผมนี่ก็ถือว่าเป็น Gunpla ที่รายละเอียดอ่าค่อนข้างดีมากนะครับผมแล้วก็คือค่อนข้างประทับใจในส่วนของตัวจุดขยับที่ให้มาค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวนะครับผม และที่สำคัญนะครับผมไม่ต้องติดสติกเกอร์เยอะนะสำหรับตัวนี้นะครับ ก็ถือว่าเป็นมิตรกับมือใหม่ได้เป็นอย่างดีนะครับผมแล้วก็ถือว่าอ่าเป็นตัวที่ออกมาช้าครับผมฉลองครบรอบ สี่สิบ ปี Gundam นะครับผมได้อย่างสมศักดิ์ศรีทีเดียวสำหรับอ่าเจ้า High Grade RX เจ็ดสิบแปด สอง Beyond Global ตัวนี้นะครับ โอเคครับผมทั้งนี้ขอจบคลิปการ Unbox การ Build และการรีวิว High Grade ตอนต่อ หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ นะครับผม RX เจ็ดสิบแปด สอง Gundam Beyond Global ได้เพียงเท่านี้ก่อนละกันนะครับผม และพบกันใหม่โอกาสหน้าโปรเจกต์หน้ากับทาง iSEEN Channel สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนแล้วก็ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามและรับชมมาด้วยนะครับ โอเคครับผมแล้วพบกันใหม่โอกาสหน้า วันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีนะครับ